เรื่องราวคริสต์มาสไม่ได้เกี่ยวกับซานตาคลอสแต่เรื่องราววันคริสต์มาสเกี่ยวกับผู้ชายคนหนึ่งที่มาเกิด ผู้ชายคนนี้ชื่อว่าเยซูหรือว่าอีซานั่นเอง
ไม่ว่าคุณจะมาจากจังหวัดอะไรหรือมีปัญหาอะไรก็ตามลองอธิษฐานกับพระเยซูดู พระองค์รักคุณ พระองค์รู้ว่าเราทุกคนเกิดมาล้วนอยู่ในวัฏจักรองค์กรรมองค์เวียน คุณมีปัญหาในชีวิต ให้ลองอธิษฐานกับพระเยซูคริสต์ดู พระองค์ไม่ใช่ทางเลือก แต่พระองค์คือทางรอดทางเดียวที่จะนำเรากลับสู่แผ่นดินสวรรค์ ศาสนาอาจจะสอนให้คุณเป็นคนดี แต่เราไม่สามารถทำดี ได้ตั้งแต่วันเกิดจนวันตายถูกไหม เพราะฉะนั้นพระเยซูรู้ว่าเราไม่สามารถต่อบันไดกลับสู่แผ่นดินสวรรค์ได้ด้วยตัวเอง
สวรรค์มีจริงนรกมีจริง และตอนนี้มั่นใจแล้วว่าพระเยซูคริสต์เป็นทางรอดทางเดียวหนึ่งเดียวไม่มีทางรอดอื่นเพราะพระเยซูสั่งว่าให้เราออกไปประกาศและสร้างสาวกที่ไหนที่มีมนุษย์ที่ไหนที่มีคนพี่ประกาศแล้วต่อให้เป็นข่าวและถูกโจมตีมากแค่ไหนก็ตามพี่ก็จะไม่มีวันหยุดประกาศเรื่องราวพระเยซู
ในพระคัมภีร์ไบเบิลบอกว่าจงออกไปประกาศข่าวประเสริฐแก่มนุษย์ทุกคน การประกาศข่าวดีเราจะประกาศที่ไหนก็ได้ที่มีมนุษย์ พวกเซนต์ต่างๆ พวกนักบุญต่างๆเนี่ยที่เขาตายเพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะเขาไม่รู้กาลเทศะครับที่เขาตายเพราะว่าเขาประกาศเรื่องราวพระเยซูคริสต์ทุกที่ที่เขาไปตามที่พระวิญญาณสั่งให้เขาประกาศ ถ้าเหล่าสาวกปิดปากเขาก็ไม่ตาย แต่ที่เขาโดนฆ่าตายเพราะเขาไม่เคยปิดปากเลย เพราะว่าเขาเชื่อคำสั่งของพระเยซูมากกว่ากาลเทศะ แต่บางครั้งการนำของพระเจ้าอาจจะดูอาจจะดูถูกกาลเทศะ หรือบางครั้งอาจจะดูแบบทำไมมันดูไม่ถูกกาลเทศะ ก็แล้วแต่องค์พระผู้เป็นเจ้านำแล้วกัน
มีคนที่เป็นคนรู้จักไกลๆแล้วก็เขาก็จะทำไม่ดีมีร้ายเราวินาทีนั้นพี่อยู่ดีๆก็นึกถึงพระเยซูก็เลยบอกว่าถ้าพระเยซูมีจริงเป็นจริงช่วยลูกหน่อยให้ลูกพ้นจากการถูกข่มขืนครั้งนี้แล้วอยู่ดีๆผู้ชายคนนั้นนะคะเขาก็หยุดอย่างอัศจรรย์
ผมชื่อแชมป์สิทธิโชคเสรีธรณกุลนะครับ ทุกวันนี้ผมเป็นผู้รับใช้เป็นผู้ประกาศข่าวดีเรื่องพระเยซูคริสต์ในประเทศไทย แล้วก็ได้เริ่มต้นก่อตั้งมูลนิธิชื่อว่ามูลนิธิ Bright Romance แสงสว่างแห่งรัก โลกใบนี้เราไม่สามารถที่จะรอดจากบาปจากกรรมได้ด้วยการทำบุญหรือการทำดี หรือการปฏิบัติ ธรรมแต่เราสามารถรอดได้ผ่านการเชื่อวางใจในการงานบนกางเขนที่พระเยซูได้ทำเพื่อเราแล้ว ก็คือเชื่อว่าพระเยซูนั้นตายเพื่อไถ่และช่วยมนุษย์คนบาปให้รอดพ้นได้ พระเจ้าบัญชาว่าจงออกไปทั่วโลกและไปประกาศข่าวดีกับมนุษย์ทุกคน และจงออกไปสร้างสาวกให้เขารับบัพติศมาในพระนามพระบิดาพระบุตรและพระวิญญาณบริสุทธิ์และสอนให้เขาถือรักษาสิ่งสารพัดพระเจ้าอยากให้เราไปช่วยคนอยากให้เราประกาศข่าวดีกับคนเราก็ตอบสนองครับเราก็ได้ตอบสนองผ่านการเปิดมูลนิธิหรือทำพันธกิจเพื่อพระเจ้า
แล้วถ้าผมแบบเชื่อในศาสนาอื่นเงี้ยผมยังสามารถขึ้นสวรรค์อยู่ไหม
ก็ต้องถามคุณทำบาปเปล่าไม่เกี่ยวกับศาสนาถ้าทำเนี่ยคุณจะศาสนาอะไรคุณก็คุณต้องไปตกนรกอยู่แล้วตบยุงฆ่าสัตว์กินเบียร์โกหกเจ้าชู้ดูหนังโป๊ก็นรกอยู่แล้วคุณตกนรกอยู่แล้วเพราะคุณทำบาปคุณตกนรกเพราะบาปแต่พระเยซูนั้นเป็นทางรอดเป็นทางออกทางเดียวพระองค์ลงมาตายบนไม้กางเขนเพื่อคนที่จะต้องตกนรกอยู่แล้วเนี่ยได้ยูเทิร์นหันมาหาพระองค์หันมาเชื่อพระองค์และรับพระองค์เป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า ทุกคนจะมี turning point ทั้งหมดจนรู้ว่าพระเจ้าดีจนรู้ว่าพระองค์เป็นจริงไม่ใช่แค่นิยายในพระคัมภีร์ไบเบิลพระเจ้าบอกว่าลองชิมดูและจะรู้ว่าเราแสนดีถ้าไม่ลองไม่รู้ไม่ดูไม่เห็นไม่ชิมก็ไม่รู้ว่าพระองค์ดีหรือไม่ดีลองขอขอแล้วจะได้หาแล้วจะพบเคาะแล้วจะเปิด อำนาจของพระเจ้าพระผู้สร้างอวัยวะคนเนี่ยซ่อมได้หมดทุกอวัยวะครับ Apple ซ่อมทุกอย่างที่ iPhone เสียได้พระเจ้าซ่อมทุกอย่างที่ร่างกายมนุษย์เสียได้ฉะนั้นเวลาที่เราวางมือรักษาโรคผมทำยังไงก็แค่วางมือแล้วก็บอกในนามพระเยซูอาการปวดอาการเจ็บจงหายวางมือปุ๊บในนามพระเยซูจงเป็นปกติ การไล่ผีหรือว่าการทำการอัศจรรย์รักษาโรคครับเป็นสิ่งที่ไม่ได้ทำด้วยความสามารถของเราแต่ว่าเป็นสิทธิอำนาจเป็นราชโองการที่พระเยซูได้สั่งคริสเตียนให้ออกไปทำเพราะว่าในโลกฝ่ายกายภาพที่เรามองเห็นได้ด้วยตาเนาะถูกควบคุมด้วยโลกฝ่ายวิญญาณที่มองไม่เห็น ไม่ได้ทำด้วยความสามารถของแชมป์ผีไม่กลัวแชมป์ผีกลัวเยซูโรคภัยไข้เจ็บไม่ได้เชื่อฟังแชมป์แต่เชื่อฟังเยซู โลกใบนี้มันจะไปในจุดที่ตกต่ำเพราะว่าเจ้าแห่งโลกใบนี้ครับหรือวิญญาณที่ปกครองอยู่ในโลกใบนี้คือลูซิเฟอร์ฉะนั้นเวลาที่เรารับใช้พระเจ้าเราพูดเรื่องพระคริสต์เราประกาศเรื่องการยกโทษบาปการขับผีการรักษาโรคและการเข้าสวรรค์เรากำลังเป็น ตัวแทนของสวรรค์ที่กำลังสู้กับอาณาจักรของนรก โลกจะอยู่อีกไม่นานครับอีกไม่เกินสิบปีถึงยี่สิบปีอีกแค่สิบปีธรรมชาติจะพินาศน้ำแข็งขั้วโลกเหนือจะมีการผลิตไวรัสแปลกๆโควิดนี่เป็นแค่ตัว test เดี๋ยวจะมี disease X ที่ตอนนี้อยู่ในอยู่ในแลบจะออกมาอีกคัมภีร์พยากรณ์ไว้หมดและโลกจะขบเคี่ยวกันจนถึงจุดที่คนจะล้มตายหนึ่งส่วนสี่ด้วยโรคระบาดการกันดารอาหารเพราะเกิดจากภัยสงครามแล้วก็การล่อลวงของระบบของโลกฉะนั้น โลกนี้จะอยู่ยากครับศีลธรรมของมนุษย์จะต่ำทรามถึงขั้นสุดและมันจะทวีมากขึ้นเพราะพระคัมภีร์บอกว่าในวาระสุดท้ายความชั่วช้าจะแผ่กว้างออกไปความอธรรมจะทวีมากขึ้นใครที่ทนได้ถึงที่สุดก็จะก็จะรอด
พระเยซูกำลังจะกลับมา พระองค์กำลังจะกลับมาพิพากษาโลกใบนี้จริงๆ พี่จะยังประกาศต่อไป และพี่ก็ไม่ได้สนว่าใครจะด่า ไม่มีทางรอดอื่น ทางรอดเดียวคือเราต้องกลับใจมาหาพระผู้สร้างของเราเท่านั้น คุณจะมองว่าบ้าไม่เป็นไร แต่อยากจะบอกคุณนะคะ ว่าเราไม่มีโอกาสให้ยูเทิร์นและกลับใจ หลังจากโลกใบนี้ มีที่ที่เรียกว่านรกที่นั่นไม่มีการยูเทิร์น
คนนอกอาจจะมองที่นี่เป็นลัทธิอะไรสักอย่าง หรืออาจจะมองคุณแชมป์เป็นแบบเหมือนเจ้าลัทธิอะไรสักอย่างคุณแชมป์
เจ้าหน้าที่แต่งตัวเท่ขนาดนี้จริงๆข้อหานี้พระเยซูก็โดนนะพระเยซูโดนมองและโดนข้อครหาว่าเป็นผู้สอนเท็จเป็นผู้นำลัทธิของทางนั้นผมรู้สึกผ่านการฟังเสียงวิพากษ์วิจารณ์แล้วผมก็ขอบคุณพระเจ้าเพราะว่าชื่อลัทธินี้มันเพราะจังเลยลัทธิที่นำข่าวดีเวลาเจอแชมป์ Bright Romance เฮ้ยไอ้นี่มันคือลัทธิไอ้พวกบ้าพระเยซูไอ้นี่มันคลั่งรักพระเยซูไปที่ไหนพูดเรื่องพระเยซูไม่หยุดเลยผมภูมิใจมากเลยกับตำแหน่งนี้อย่างน้อยก็ไม่ใช่ลัทธิให้มากินฉี่ใครถ้าเป็นลัทธิก็คือเป็นลัทธิที่ช่วยคนจนรักคนบาปไปเยี่ยมเยียนแม่ม่ายลูกกำพร้าไปให้ความหวังกับคนที่บอกหมอบอกว่าอีกสองวันคุณจะต้องตายที่โรงพยาบาลและผมก็ ทำแบบที่พระเยซูคริสต์ทำก็ไม่แปลกที่จะโดนคนว่าครับรู้สึก happy แล้วก็ภูมิใจที่คนมองว่าไอ้พวกเยซูไอ้เนี่ยลัทธิเยซูผมดีใจมากผมภูมิใจมากเพราะว่านักบุญเปโตรก็เจอตำแหน่งนี้เหมือนกันนักบุญเปาโลก็เจอตำแหน่งนี้แล้วก็ไปติดคุกโดนตัดคอฉะนั้น happy ครับแล้วผมก็จะไม่หยุดพูดเรื่องพระเยซูจนกว่าผมจะตายผมอยากที่จะพาคนไทยขึ้นสวรรค์มากที่สุดเท่าที่จะทำได้